ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับร้านขายส่งถุงเท้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นร้านขายส่งถุงเท้าที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาร้านขายส่งถุงเท้าอยู่นะคะ ที่นี่เลยค่ะ เขามีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าข้อสั้นข้อยาว ถุงเท้าใส่ทำงานนะคะ ถุงเท้าแฟชั่นลายน่ารักลายการ์ตูนลายลิขสิทธิ์ ถุงเท้านักเรียนที่นี่มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ที่นี่เราเรียกว่าร้าน The Grand Sock นะคะ ร้าน The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานค่ะ ที่นี่ร้านของเราตั้งอยู่ที่รามคำแหง2ซ.8 เขตประเวศนะคะ เดี๋ยวเรามาชมถุงเท้าราคาโรงงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของถุงเท้านักเรียนนะคะ ถุงเท้านักเรียนก็จะมีทั้งกันลื่นและไม่กันลื่นนะคะ แล้วก็ถุงเท้าแฟชั่น ลายการ์ตูน ลายน่ารักนะคะ ที่นี่มีครบมากๆเลยนะคะ สีสันลวดลายเยอะแยะมากมายละลานตะการตามากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมาในส่วนของถุงเท้าโทนสีเข้มนะคะ ใส่ทำงานนะคะ แล้วก็เป็น ถุงเท้าทรงซ่อนนะคะ ถุงเท้าทรงซ่อนก็จะมีสีสันสดใสน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเรียบๆสำหรับคนที่มองหาถุงเท้าสำหรับใส่ทำงานนะคะ มีสีขาว สีเทาเข้ม สีเทาอ่อน แล้วก็พิมพ์ลายสปอร์ตด้วยนะคะ พิมพ์ลายสปอร์ตแบบนี้นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ข้อเว้าใต้ตะตุ่มยาวปิดตะตุ่มนะคะ แล้วก็มีรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวพิเศษเลยตัวนี้ เป็นผ้าแบบพิเศษนะคะ แห้งไวใส่แล้วไม่เหม็นอับด้วยนะคะ ตัวนี้เน้นในเรื่องของกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ลายธงชาติอังกฤษนะคะ ตัวนี้ มีครบทุกประเทศเลย ยกเว้นประเทศไทยเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของถุงเท้าแนวอินเตอร์นิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของความเน้นความหนานุ่มนะคะ บางเบาหนา มีเมื่อกี้บางเบาผ่านมาแล้วนะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นผ้าหนานุ่มนะคะ เดินเวลาเราใส่แล้วเดินนี่ก็นุ่มฟูเหมือนเดินในพรมเลยนะคะ รุ่นนี้ต่อมาเลยนะคะ ของเด็กๆ baby baby น่ารักน่ารักนะคะ มีตั้งแต่แรกเกิดไปเลยนะคะ จนถึง 3-5 4-6 5-7 ขวบกันเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงถุงเท้านักเรียนนะคะ นักเรียนมัธยม นักเรียนประถม ที่นี่มีครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาชมสินค้ากันได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมา แจ้งในส่วนของราคาสินค้านะคะ เมื่อสักครู่นะคะ รุ่นนี้นะคะ โหลละ 85 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมานะคะ แบบข้อเว้าใต้ตะตุ่มแบบพิมพ์ลายถูกมากๆค่ะ ถูกลงไปอีก เหลือเพียงโหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นลายสปอร์ตก็โหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ เซตนี้ทั้งเซตเลยนะคะ 80 บาทยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลายการ์ตูนของเด็กนะคะ ราคาโหลละ 90 บาท อันนี้ฟังไม่ผิดนะคะ เป็นราคาขายส่งค่ะ แล้วก็ส่วน งานแฟชั่นนะคะ แฟชั่นความยาวปิดตะตุ่มขนาด free size นะคะ ใส่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ ก็คือเท้า 35-45 ใส่ได้นะคะ รุ่นนี้ขายยกแพ็คค่ะ 1 แพ็ค 10 คู่ 75 บาทนะคะ แล้วก็ถ้า 2 แพ็คลดทันทีเหลือ 140 บาทนะคะ ถูกมากๆเลย ลวดลายสีสันเนี่ยเข้าไปดูในเพจของร้านนะคะ ชื่อเพจร้าน The Grand Sock นะคะ ชื่อเพจว่า The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของถุงเท้าทรงซ่อนหรือว่าเรียกว่ารองส้นญี่ปุ่นนะคะ รุ่นนี้สีสันสดใสน่ารักมากมายเลยนะคะ จัดจำหน่ายอยู่ที่โหลละ 60 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดเนาะ 60 บาทถูกมากๆเลยค่ะ บอกแล้วว่าที่นี่ The Grand Sock เขาจัดราคาพิเศษให้จริงๆค่ะ ถูกมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรับไปขายนี่เรียกได้ว่ากำไรเน้นๆเลยนะคะ เพราะว่าได้สินค้าที่ต้นทุนที่ถูกมากๆเลยนะคะ ไปรับที่โรงงานก็ไม่ได้ราคานี้นะคะ เพราะว่า The Grand Sock นี่เขาเป็นเจ้าใหญ่มากๆเลยนะคะ จัดสินค้าราคาถูกราคาประหยัดมาให้ลูกค้า และก็กลุ่มแม่ค้าที่สนใจอยากจะทำธุรกิจขายถุงเท้านะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0865990832 นะคะ 0865990832 ทางร้านนะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของถุงเท้านักเรียนนะคะ ถุงเท้านักเรียนสีน้ำตาลเริ่มต้นตั้งแต่ 4-6 ขวบ และก็เพิ่มไซส์ไปเรื่อยๆ จนถึงขนาด free size นะคะ และก็นักเรียนขาวพื้นเทานะคะ เริ่มต้นที่เด็กอนุบาลนะคะ 3-5 ขวบ แล้วก็ไปจนถึง free size นะคะ 3-5 4-6 5-7 7-9 แล้วก็ free size นะคะ แบบไม่กันลื่นนะคะ ตัวนี้โหลละ 100 เท่านั้นนะคะ แล้วก็แบบกันลื่นนะคะ 120 บาท ไซส์ 3-5 ขวบนะคะ และเพิ่มไปไซส์ละ 10 บาทนะคะ สิ้นสุดที่ 140 บาท คือไซส์ใหญ่สุดนะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ราคาที่แจ้งนะคะ ท่านใดซื้อยกล็อตยกโหลยก100 แพ็คขึ้นไปคล้าแบบรวมรุ่นได้เลยนะคะ ราคาทุกรุ่นจะมีส่วนลดให้หลังไมค์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาในเพจ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานได้นะคะ โอเค สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมา present กันต่อเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นข้อสั้นนะคะ ข้อสั้นความยาวปิดตาตุ่มนะคะ ความยาวปิดตาตุ่ม หลักๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่สีหลักๆเลยขาวเทา เทาเข้มเทาอ่อนและดำและขาวพื้นเทานะคะ โลละ 85 บาทนะคะ แล้วก็มีข้อสั้นแบบพิมพ์ลายสปอร์ตนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แบบใส่ทำงานนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้นะคะ ถุงเท้าจะไม่แยกเพศนะคะ ถุงเท้าเป็น free size ใส่ได้ตั้งแต่เท้าเบอร์ 35 ถึง 45 นะคะ ข้อสั้นความยาวปิดตะตุ่มขนาด free size ย้ำกันอีกทีนะคะ ราคาส่งจำกันให้ดีนะคะ โหลละ 85 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่เหมาครบ 100 โหลขึ้นไปก็รับส่วนลดกันไปในราคาพิเศษนะคะ ทักมาในเพจได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของข้อยาวนะคะ ข้อยาวตัวนี้นะคะ ยาวเท่าไหน ยาวเท่านี้นะคะ เลยข้อมานิดนึงนะคะ คุณผู้ชายนะคะ กลุ่มลูกค้าที่ใช้งานตัวนี้คือคุณผู้ชาย กลุ่มวัยทำงานนะคะ The Grand Sock จัดมาให้ครบทุกสีทุกลายเลยนะคะ ดำ ขาว เทาเข้ม เทาอ่อน และขาวพื้นเทานะคะ นี่เลย แพ็คแบบนี้นะคะ 1 แพ็คบรรจุ 12 คู่นะคะ แล้วก็มีพิมพ์ลายสปอร์ตด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบแบบมีลายนะคะ คล้าลายมาให้หลากหลายนะคะ ใส่ได้ไม่ซ้ำไม่จำเจนะคะ คืออยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายได้ทุกวันเลย 7 วัน 7 ลาย 7 สีกันไปเลยนะคะ อันนี้เน้นผู้ชายนะคะ เน้นคุณผู้ชายนะคะ ต่อมาเน้น น่ารักนะคะ แต่ยาวหน่อยนะคะ น้องหมีนะคะ โทนเข้ม โทนหวานนะคะ เห็นไหม The Grand Sock เขาค่อนข้างจะเข้าใจนะคะว่าลูกค้าต้องการอะไร เขาหามาให้ครบมากๆเลยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องไปหาที่ไหนอื่นไกลเลยนะคะ ที่นี่เขามีครบทุกอย่างเลยนะคะ ลายน่ารักนะคะ ข้อยาวนะ ราคานะคะ ฟังกันดีๆนะคะ ราคาโหลละ 95 บาทเท่านั้นนะคะ 95 บาทเท่านั้น ถูกมากๆเลย ให้ตายเถอะ ถูกสุดๆ ถูกแบบ คือเอาจริงๆนะ คุณภาพยอดเยี่ยมมากๆเลย ถ้าเทียบกับเนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้าเขาหนานุ่มฟู เป็นที่สำคัญงานที่พูดมาทั้งหมด เป็นแบรนด์ไทย ผลิตในไทย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคนไทยฝีมือเนี๊ยบนะคะ รับประกันในเรื่องของคุณภาพนะคะ เอาไปขายในราคาถูกๆได้นะคะ เพราะว่าต้นทุนต่ำมากนะคะ แล้วก็ต่อมาเลยนะคะ ถูกลงไปอีกนะ รุ่นนี้สีขาว เนื้อหนานุ่มพิมพ์ลาย จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติ แพ็คละ 120 บาท แต่ตอนนี้เขาไม่ขาย 120 บาทนะจ๊ะ The Grand Sock จัดเทสต็อกลดล้างสต็อกเหลือเพียงโหลละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ 80 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 80 บาทจริงๆ เนื้อผ้าหนาและนุ่มนะคะ ย้ำกันชัดๆนะคะ หนาและนุ่ม คือใส่สบายเท้ามากๆเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็น ในส่วนของลายน่ารักเราผ่านไปแล้วเนาะ ต่อมาค่ะที่ขาดไม่ได้เลย The Grand Sock จับมาให้นะคะ เป็นลายลิขสิทธิ์นะคะ ชินจังจอมแก่น มาพร้อมครอบครัวชินจังจอมแก่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาน้อยชิโร่น้องของชินจังอะไรก็มาครบนะคะ โหลละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ โหลละ 100 บาทนี่ไงชินจังหน้าตาแบบนี้นะคะ ชินจังการ์ตูนยุค 90 นะคะ โหลละ 100 บาทนะคะ ท่านใดชอบในลายลิขสิทธิ์นะคะ มารับที่นี่ได้เลยค่ะ ลิขสิทธิ์แท้นะคะ ไม่ผิดกฎหมายนะคะ ขายได้อย่างสบายใจนะคะ นักเรียนลายชินจังก็มีนะคะ ราคาพิเศษจาก150เหลือเพียงโหลละ100นะคะ ทุกแบบทุกลายทุกไซส์เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ โปรโมชั่นในส่วนนี้นะคะ นักเรียนลายหมีพูลายมิกกี้เมาส์นะคะ และก็ลายแม็กควีนนะคะ ลายแม็กควีนโซนนี้นะคะลดล้างสต็อกนะคะ เหลือเพียงโหลละ100บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักกันเข้ามาด่วนเลยนะคะ ก่อนสินค้าหมดจ้า ท่านใดสนใจทักมาที่เพจ The Grand Sock นะคะ ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงาน เบอร์โทรย้ำกันอีกครั้งนะคะ 0865990832 0865990832 นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่รามคำแหง2ซ.8เขตประเวศนะคะ สวัสดีค่ะ